ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็กลับมาพบกับนุชน้อยนำโชคอีกแล้วเนาะค่ะคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ได้เดินทาง มาติดตามเรื่องราวความฝันของอาจารย์ก้อมค่ะ อาจารย์ก้อมเพิ่นฝันเห็นอ้ายเพิ่นค่ะท่านผู้ชมเพิ่นว่าเพิ่นได้ไปเล่นนำอ้ายเพิ่นอยู่บ้านอ้ายเพิ่นก็เสียชีวิตไปแล้วล่ะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นไปหาอ้ายเพิ่นอยู่บ้านเก่าเนาะค่ะเนาะเรื่องราวความฝันของอาจารย์ก้อมสิเป็นไปเป็นมาแบบใด อาจารย์ก้อมไปหาอ้ายรอบนี้สิได้แนวทางดีๆ เด็ดๆ ตัวใดมาฝากท่านผู้ชมเนาะค่ะเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของอาจารย์ก้อมพร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะกราบสวัสดีค่ะ อาจารย์ก้อมค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์กอมค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็ได้เดินทางมาหาอาจารย์ก้อมเนาะค่ะมาหาอยู่บ้านนี่แหละค่ะท่านผู้ชม ได้ยินข่าวว่าอาจารย์ก้อมนี่ฝันแล้วค่ะท่านผู้ชมฝันเห็นอ้าย อ้ายเพิ่นก็เสียไปแล้วล่ะค่ะท่านผู้ชม อ้ายเพิ่นสิมาหาอาจารย์ก้อมนี่สิสิมาให้แนวทางตัวเลขบ่หรือจั่งใดก็ให้อาจารย์ก้อมเพิ่นเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะ อาจารย์ฝันว่าจั่งใดคะเว้าให้ฟัง
ฝันว่าอั่น
ท่านผู้ชมฟังหน่อยค่ะ
ไปบ้าน ไปบ้านก็เห็นกันกับอ้ายนะ ไปบ้านเก่าพู้นล่ะ เมือบ้านน่ะ
ค่ะ
ไปเรือนเพิ่น ไปหาเพิ่น ไป คือจั่งเพิ่นบ่ทันได้ตายนี่ล่ะ ก็อยู่กันเบิดเทิงพี่นางเทิง อั่น หลานเทิงหยังเบิดทุกคน
ค่ะ
อยู่เรือนเพิ่นนั่น ฝันเกี่ยวเพิ่น บ้านเมือ เมือเพิ่นก็เล่นกันอิหยังก็คุยกันธรรมดานี่ล่ะ อ้ายน้องพี่น้องเมือพ้อกันน้อ
ค่ะ
บัดห่านี้ก็เว้ากันเล่นโดน ก็คุยกันคือธรรมดาเรานี่ล่ะว่าแต่เพิ่นบ่ทันได้ตายหนีจากเดะ
พี่น้อง ค่ะ พี่น้องพ้อกันก็คุยกันบ่ค่ะ
แม่น
อืม ค่ะ
ก็เลยคุยกันกับเพิ่น ก็ธรรมดาบ้านเมืองเรานี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
พบปะสังสรรค์เนาะ
แม่น
อยู่บ้าน บ้านเกิดเนาะ
อยู่บ้านเกิดเพิ่นล่ะอุบลพู้นล่ะ
อืมอยู่บ้านเกิดค่ะ อยู่จังหวัดอุบลค่ะ เพิ่นกลับไปเยี่ยมบ้านค่ะ
อือพู้นล่ะ
เพิ่นฝัน
ฝันเห็นเพิ่น
ค่ะ
ได้เว้าได้คุยกับเพิ่นบ่คะอาจารย์
ได้เว้าอยู่ ก็ได้เว้าคุยกันนี่ล่ะ เพิ่นก็ถามว่า อั่น อยู่จั่งใด กินจั่งใด ก็บอกเพิ่นว่าก็อยู่หั้นล่ะ อยู่บ้านหั้นล่ะ เพิ่นว่าอ้ายก็บ่ได้ลงเมือหาจักเทื่อ
อืม
อ้ายยากหลาย เพิ่นว่า เจ้าไปอยู่ไสคุมื้อนี้
ค่ะ
อ้ายหนีไปบวชโดนแล้วเดะ เพิ่นว่า บัดนี้สึกออกมา
อ๋อ
เพิ่นว่าเพิ่นสึก
ค่ะ
กำลังสึกออกมา เพิ่นว่า
ค่ะ
เพิ่นหนีไปบวช เพิ่นว่า
ค่ะ
เพิ่นสึกออกมา เพิ่นมาอยู่บ้าน บัดทีนี้เพิ่น เพิ่นเลยว่าเพิ่นมาอยู่บ้าน บัดนี้ก็เล่นนำเพิ่นไปโดนน้อ
ค่ะ
ก็เลยว่าสิเมือแล้ว บอกเพิ่นนะ เพิ่นก็เลยว่าคันเมือนั่น อั่น อ้ายสิบอก อั่น ซื้อ อั่น เลขนำแหน่เด้อ เพิ่นว่า
อ๋อ ค่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นได้เลขมานำ
ค่ะ
บัดนี้ก็เลยถามเพิ่นว่าตัวใดล่ะอ้าย ห้าสี่ศูนย์ เพิ่นว่า
อืม มันบอกเลขไว้
เออ ห้าสี่ศูนย์
ค่ะ
บัดเทื่อนี้เพิ่นก็ถิ้มท้ายอีกเนาะ เพิ่นก็ว่าเอาสี่สี่นำแหน่เด้อหล่าเด้อ เพิ่นว่า
โอ้ ค่ะ
เออ เพิ่นว่าห้าสี่ศูนย์น่ะกับสี่สี่
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็บ่ได้เว้าหลายดอก เพิ่นก็เว้าส่ำนี้ล่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ บ้านอาจารย์เพิ่นก็อยู่ข้างถนนหนทางเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เพิ่นเสียชีวิตเลยเนาะค่ะ
เสียชีวิตแล้ว
อ๋อ เพิ่นเสียชีวิตไปแล้ว
เสียไปโดนแล้วบ่คะ
ฮ้วย บ่แม่นได้สี่ปีห้าปีแล้วบ่
อืม ตั้งแต่เสียไปเคยฝันเห็นเพิ่นจักเทื่อบ่คะอาจารย์
ก็เคยฝันอยู่
แต่ว่าฝันรอบเคยฝันเห็นเพิ่นนั่นเพิ่นได้บอกเลขบอกหยังบ่
เพิ่นก็บอกอยู่ ก็ ก็เข้าของเพิ่นอยู่
เพิ่นฝันยามใดก็เข้าเนาะค่ะ
อืม
แม่นอยู่ เพิ่นบอกนั่นก็เข้าของเพิ่นอยู่ดอก
ค่ะ
แต่ว่ามันหั้นโดน ฮอดนี่ล่ะชุดที่สองเราก็ฝันเห็นเพิ่น
ค่ะ
อืม ค่ะ
ฝันว่าได้กลับบ้านไปเล่นบ้านเก่าเนาะ
เออกลับมาไปเล่นบ้านเคยคือไปนี่ล่ะ
ก็พ้อญาติพี่น้องนี่ล่ะเนาะค่ะเนาะ
แม่น
คุยกันสะ ถามสารทุกข์สุกดิบกันนี่ล่ะเนาะค่ะเนาะ
แม่น เพิ่นก็
ไปนั่นอาจารย์ไปกับไผคะ
ก็เมือผู้เดียวนี่ล่ะ ก็เคยเมือบ้านผู้เดียวเมือหาเพิ่นประจำจั่งซี้ล่ะ
อืม
แต่คราวอ้ายยังอยู่นำนั่น
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าไปบ้านเพิ่นนี่ก็มีพี่น้องครบแม่นบ่ค่ะ
แบบเก่าลูกหลานก็คือเก่า
แบบเก่า อืม ก็เหมือนเก่าเลย
แต่ก็บ่รู้ว่าเพิ่นตายเดะ รู้เมื่อขึ้นมาคิด เอ้า อ้ายกูไปหนีจากแล้วตั่วนี่
อืม
ว่าซั้น
แต่ว่าในความฝันเราคือจั่งบ่ทันตายเนาะ
บ่ บ่ บ่
อืมค่ะ
ว่าแม่นเพิ่นบ่ทันได้ตายหนีจาก
ไปนี่ไปบ้านเพิ่นแม่นบ่คะอาจารย์
ค่ะ
ไปบ้านเพิ่นเอง
บ้านเลขที่เพิ่นตัวใดจำได้บ่คะ
โอ๊ย พัดบ่รู้คือกันอีกบ้านเลขที่เลาก็ดาย
ค่ะ
จำบ่ได้เนาะค่ะเนาะ
บ่ บ่รู้บ้านเลขที่เลา รู้แต่ อั่น อ้ายนี่ล่ะ
เพิ่นก็เล่นนำกันคุยกันอยู่โดนเติบจนบอกเพิ่นว่าสิมา เพิ่นก็เลยบอกให้ซื้อเอาเลขแม่นบ่คะ
แม่น เออ เพิ่นว่าซื้อเบิ่งแหน่เด้อ อั่น น้องเพิ่นว่า เพิ่นก็เคยบอกนะ แต่เป็นคนเพิ่นก็บอก
อืม เพิ่นมักเลขบ่
อืม
เพิ่นมักเลขโทรมานี่ก็บอกให้น้องซื้อเลข
ค่ะ ค่ะค่ะ
อืม
จั่งซี้ เพิ่นเป็นคนมักเลขแหน่เพิ่นนี่
ค่ะ เพิ่นมักเล่นเลขเนาะ
ค่ะ
แม่น
ค่ะ
ก็คือกันกับน้องเพิ่นนี่ล่ะ
น้องเพิ่นก็มักเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
น้องเพิ่นก็มักเลขเดะ
ค่ะ
<laughs>
บัดนี้ในความฝันนั้นเพิ่นเว้ากับอาจารย์นั่นว่า แต่กี้เพิ่นบวช
เพิ่นหนีไปบวช เพิ่นถามเพิ่น
อืม
เพิ่นว่าหนีไปบวชเพิ่นสึกออกมาแล้วเพิ่นว่า
ก็จั่งได้ว่าได้พ้อเพิ่นได้คุยกับเพิ่นเนาะ
จั่งว่าได้พ้อเพิ่น เพิ่นตาย
อายุเพิ่นนี่จักปีคะอาจารย์
ฮ้วย เดี๋ยวนี้เพิ่นก็สิได้เจ็ดสอง เจ็ด เจ็ดสิบสองย่างเข้าเจ็ดสิบสามแล้วแหล้ว เจ็ดสองเจ็ดสามนี่ล่ะ
อืม ค่ะ
ตอนเพิ่นเสียบ่คะหรือตอนนี้
ระยะนี่ล่ะ
ตอนเพิ่นเสียเพิ่นจักปีคะ
สิประมาณหกสิบกว่า จักสิกว่าเท่าใด มันก็จำบ่ได้เนาะ
อ๋อ
เอาตัวจำได้นี่แหละเนาะค่ะเนาะ
เออ จำได้อายุเพิ่นเจ็ดสิบเอ็ด โอ้ เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสามนี่ล่ะ
เจ็ดสิบสองย่างเจ็ดสิบสามเนาะค่ะเนาะ
แม่น
ค่ะก็ อายุเพิ่นก็เจ็ดสิบสองย่างเจ็ดสิบสามเนาะค่ะเนาะ
แม่น อายุเพิ่นนั่น
ค่ะ บัดนี้เว้ากับเพิ่นแล้ว เพิ่นบอกเลขแล้ว อาจารย์ไปจั่งใดต่อ
กลับบ้าน
กลับมาบ้าน
เออ กลับมาก็รู้เมือเลยบาดนี้
อืม แต่ว่าบ่ทันได้ไปซื้อได้หยัง
บ่ บ่ทันได้ไปซื้อ เพิ่นบอก เพิ่นถิ้มท้ายไว้ว่าสิมาเพิ่นก็บอกนะ
ค่ะ ก็ให้อาจารย์นี่เน้นตัวเลขอีกรอบหนึ่งแหน่ค่ะว่ามีตัวใดแหน่
ห้าสี่ศูนย์กับสี่สี่เด้อน้องเลาว่า
ห้าสี่ศูนย์กับสี่สี่เนาะค่ะเนาะ
อืม ค่ะ
แม่น
ก็ให้ท่านผู้ชมนี่พิจารณาเบิ่งค่ะ
เลาบอกว่า
นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลข
เออ คือว่าแนวทางจัก
แนวทางความฝันค่ะ
เออ
ก็พิจารณาเบิ่งล่ะค่ะท่านผู้ชม อาจารย์เพิ่นก็เป็นคนที่ให้หวยแม่นล่ะค่ะท่านผู้ชม ก็สิมีเข้าแหน่หลุดแหน่ก็เป็นเรื่องธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นความฝันเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ความฝันของอาจารย์มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่ บ่มีหยังดอก มีส่ำนี้ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็จบเท่านี้ล่ะ
ค่ะก็ขอขอบคุณอาจารย์ก้อมหลายๆเนาะค่ะที่มาให้แนวทางความฝันกับท่านผู้ชมของเฮาเนาะค่ะก็ขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็สิพาท่านผู้ชมนี่มาเบิ่งตัวเลขความฝันของอาจารย์ก้อมเนาะค่ะ
ค่ะ
อาจารย์ก้อมนี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชมฝันว่าได้กลับไปบ้านเก่าค่ะได้ไปเล่นนำอ้ายค่ะอ้ายเพิ่นนี่เพิ่นเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะว่าเจ้าของนั่นบวชกำลังสึกค่ะท่านผู้ชมบวชกำลังสึก บวชสึกออกมาแล้วพอดีน้องก็กลับมาเล่นนำพอดีเพิ่นว่าในความฝันเนาะค่ะก็คุยกันล่ะค่ะท่านผู้ชม ตามประสาอ้ายน้องโดนๆพ้อกันเทื่อเพิ่นว่าเล่นนำกันถามสารทุกข์สุขดิบกันนี่แหละค่ะท่านผู้ชมอ้ายเพิ่นตามความจริงแล้วก็เสียชีวิตไปแล้วล่ะค่ะ รอบนี้ก็เป็นรอบที่สองเนาะค่ะเนาะที่อาจารย์ก้อมเพิ่นฝันเห็นอ้ายเพิ่นว่าตั้งแต่อ้ายเพิ่นเสียไปนี่เป็นครั้งที่สองค่ะ ครั้งแรกฝันเห็นนั่นอ้ายก็บอกเลขก็เข้าตรงๆค่ะท่านผู้ชม รอบนี้อาจารย์ก้อมเพิ่นว่าเพิ่นฝันนั่นสิสิออกมาเนาะค่ะเนาะสิกลับมาบ้านอ้ายเพิ่นก็เลยบอกว่าซื้อเอาในเด้อเลขห้าสี่ศูนย์สี่สี่อาจารย์ก้อมเพิ่นว่าอ้ายเพิ่นบอกเนาะค่ะเนาะอายุของอ้ายเพิ่นก็เจ็ดสิบสองย่างเจ็ดสิบสามปีค่ะท่านผู้ชมก็ให้ท่านผู้ชมนี่พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันของอาจารย์ก้อมเนาะค่ะเนาะงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอให้ท่านผู้ชม มีโชค มีลาภร่ำรวยร่ำรวย เฮงเฮงปังปัง โชคโชคหมานหมานกันทุกคนค่ะ สุดท้ายนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอฝากช่องนุชน้อยนำโชค ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่สิบ่พลาดแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันดีๆเด็ดๆ จากนุชน้อยเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ